สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจร้านเจริญประดับยนต์ค่ะ เดี๋ยวเราพาชมนะคะ รีวิวงานติดตั้งถาด rack ตะแกรงเหล็กแบรนด์ Rhino สี่คูณสี่ นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Standard นะคะ เป็นรุ่นแรกของแบรนด์เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นติดตั้งกับรถ MAZDA สองนะคะ ตัว ห้า ประตูนั่นเองค่ะ พี่ๆท่านใดที่อยากจะได้ตัวถาด rack ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ มีหลากหลายให้เลือกไม่ว่าจะเป็นแบบอลูมิเนียมหรือว่าแบบตะแกรงเหล็กนะคะ ก็เลือกตามฟังก์ชันการใช้งานงบประมาณนะคะ ความชอบส่วนตัวได้เลย ทั้งนี้ความแตกต่างกันก็คือขึ้นอยู่กับตัวชุดขาจับที่ใช้กับรถแต่ละรุ่นราคาก็อาจจะไม่ได้เท่ากันทุกคันนะคะ แต่ถ้าเป็น MAZDA สอง แบบนี้ค่ะ ในส่วนของตัวถาด rack รุ่นนี้นะคะแบรนด์ Rhino สี่คูณสี่ ถาด rack รุ่น Standard นะคะของเราไซส์หนึ่งร้อยห้าเซนกว้างหนึ่งร้อยห้าเซนยาวเมตรสิบเซนนะคะ พร้อมชุดขาจับก็จะจบที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะคะ ทางนี้จะแถมฟรีแผ่นบังลมให้เฉพาะรุ่น Standard เท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ตัวที่เป็นตัวรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะไม่ได้แถมให้ เพราะว่าดีไซน์เขาออกแบบมาให้ ไม่ต้านลมอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวแผ่นบังลมที่แถมให้ก็จะมาพร้อมกับน็อตสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ เจ พี Rack ของที่ร้าน ซึ่งจะเป็นร้านเราร้านเดียวนะคะ ที่แถมให้คุณพี่ เพราะปกติแล้วโรงงานให้มาก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆเลยค่ะตรงนี้แต่ว่าดีไซน์ใหม่เขาออกแบบมาให้มีคำว่า Rhino ด้านหน้าแบบนั้นนะคะ แต่ว่าช่องว่างทั้งสองฝั่งซ้ายและขวาก็ยังเป็นพื้นที่โล่งอยู่ เวลาเราขับรถใช้ความเร็วอย่างเงี้ยค่ะ ตัวลมมันก็จะไปปะทะด้านในนะคะ ก็จะกระทบกับตัวพื้นตะแกรง ก็จะค่อนข้างเกิดเสียงดังพอสมควรนะคะ ดังนั้นเราจึงแก้ปัญหามาให้แล้วด้วยการใส่แผ่นบังลมเข้าไปให้แบบนี้ แถมให้ทุกไซส์เลยนะคะถาด rack รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมดสี่ไซส์ค่ะ ไซส์เมตรสิบเซน เมตรห้าสิบเซน สองเมตร และสองเมตรสี่สิบเซนนะคะ ซึ่งออกแบบมาให้ใส่กับรถรุ่นนั้นๆ โดยเฉพาะเลยนะคะ ในเรื่องของความยาวก็ไม่ต้องกังวลกำลังดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะโรงงานจะเป็นสีดำระเบิดค่ะรุ่นนี้นะคะ ด้านหลังก็ฉลุคำว่า Rhino แบบนี้ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวคานแต่ตัวคานจะเป็นอลูนะคะ แล้วก็ตัวชุดขาจับเป็นงานแบรนด์ วี อาร์ เค เหมือนเดิม เมื่อสักครู่เราไลฟ์ไปในส่วนของ Suzuki Swift นะคะ รอบนี้จะเป็น MAZDA สอง ตัวขาสังเกตถ้าเทียบกับตัว Swift เมื่อกี้ ตัวนี้อาจจะมีระยะที่ยาวกว่าเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าตัวฐานยางตัวนี้ก็จะ มียางที่รองให้หนาเหมือนกันนะคะ ในส่วนของตัว ครอบนะคะ ตรงนี้ ที่ยึดกับตัวขอบประตูก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะคะ มียางรองให้เช่นเดียวกันนะคะ เวลาเปิดปิดประตูก็งับได้ตามปกติ ทั้งนี้หลักๆเลยถ้ารถ คุณพี่ไม่ได้เก่ามากนะคะ ไม่ได้แบบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนะคะ ตัวยางมันไม่ได้เสื่อมคุณภาพ ยางสามารถใช้งานได้เดิมๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปิดงับได้ปกติไม่มีปัญหาไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำเข้านะคะ แต่กรณีถ้าสมมติว่าใช้งานไปแล้วยางมันเสื่อมนะคะ แนะนำเปลี่ยนที่ตัวยาง เพราะว่าหลักๆเราต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเนาะ เนื่องจากตัวขาจับถูกออกแบบออกแบบมาให้ตรงรุ่นอยู่แล้ว ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวชิ้นงานอย่างที่บอกก็จะมียางรองให้ในจุดที่มันต้องแนบกับตัวรถนะคะ เพื่อป้องกันการเป็นรอยที่ตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นฐานยางตรงนี้นะคะ หรือว่าบริเวณขอบตรงนี้ ไม่ใช้งานก็คือสามารถถอดออกได้เลย ไม่มีจุดไหนที่ต้องเจาะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล แล้วก็ส่วนตัวถาด rack นะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์เมตรสิบเซนไซส์กำลังดีเลยนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป สามารถจุของได้กว่าร้อยกิโลกรัมนะคะ เฉลี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบ ก็ได้นะคะ ก็จะเหมาะกับสายเป็นสายแคมป์ค้าขายหรือว่าปกติแล้วถ้าคนที่เน้นบรรทุกหนักๆนะคะ ใช้งานแบบกระทุงกระแทกได้ไม่ต้องกลัว นะคะ ในเรื่องของความอ่อน ถ้าเทียบกันกับตัวอลูมิเนียมพื้นเขาก็จะอ่อนกว่ายวบกว่าอย่างเงี้ยค่ะ แบบตะแกรงเหล็กก็จะกระจายน้ำหนักเฉลี่ยของได้ง่ายกว่า อันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากได้ความแข็งแรงนะคะ แต่ในเรื่องของตัวน้ำหนักต้องบอกก่อนว่าน้ำหนักเยอะเหมือนกันค่ะประมาณ สิบแปดกิโล นะคะก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน ทางนี้ถ้าไม่ได้ซีเรียสนะคะ แต่อยากได้เน้นความแข็งแรงก็จัดได้นะคะ ตัวนี้จบที่ สี่พันแปดร้อย นะคะสำหรับตัวถาดพร้อมชุดขาจับยังไม่รวมตะข่ายคลุมเนาะ ตะข่ายคลุมซื้อเพิ่มได้ในราคาเพียง สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นขนาดของที่ร้านสั่งผลิตมาโดยเฉพาะให้คลุมกับถาด rack ไซส์นี้ได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยกับ rack หลังคาตะแกรงเหล็กนะคะ รุ่นนี้รุ่น original นะคะ หรือว่ารุ่น standard เนี่ยแหละเป็นรุ่นแรกของแบรนด์ Rhino เลยนะคะ ตอนนี้เขาออกรุ่นใหม่มาเป็นรุ่นสปอร์ตแต่ว่าราคาจะสูงกว่านะคะ ถ้าเทียบในเรื่องดีไซน์ ตัวนี้อาจจะดูเรียบๆกว่า แต่ว่าตัวพื้นยังแข็งแรงแล้วก็แน่นหนาเหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจตัวนี้ สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นราคาเท่าตัวอลูมิเนียมของแบรนด์ Carryboy เลยนะคะ แต่ว่าในเรื่องความแข็งแรงแน่นอนว่าแข็งแรงกว่านะคะ แล้วก็ดีไซน์ก็จะดูแบบ ดิบๆ ลุยๆ กว่านะคะ ถ้าเทียบกับตัว Carryboy นะคะ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ